สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะ วันนี้พัดก็ หยุดคำเรียกร้องของอีป้าไม่ได้นะ อีป้ามันบอกว่าให้มาแนะนำแป้งตัวนี้ให้หน่อย จริงๆแล้วคือมันก็เป็นแป้งที่ ไม่ได้แพงมากอะไร แต่มันมีความปกปิดเนียนกริบมาก เห็นป้า เลยให้ดูแบบสองนี่เลย จะซูมหน้าให้ดู คือพัดตอนนี้เป็นผื่นแพ้อยู่เห็นป่ะ แต่พัดเป็นคนไม่ใช่คนหน้าขาวแบบโบ๊ะอะเห็นไหมอะ ว่ามันเนียนมาก แถมมีหนวดอีก <laughs> สรุปเป็นผู้ชายมาก่อน ก็คือมันแบบ ซูมก่อน เห็นป่ะ ว่ามันปิดริ้วรอยได้แบบที่สุดอะอย่าไปดูหนวดนะ <laughs> ออกมา โอเค แล้วมันก็คือแบบ ราคาตัวนี้ก็ไม่แพงประมาณ120มั้ง นะเพราะพัดซื้อหลายอย่างรวมกัน แล้วพัดก็ซื้อของเยอะมากเลยตอนที่ไปร้านหมวยเนี่ย ก็ถ้าใครสนใจความเนียนมัน ขอ confirm ว่ามันเนียนกว่าแป้งแบบ ที่แพงๆในท้องตลาดเราจะไม่เอ่ยชื่อ เดี๋ยวเขาจะด่าเราว่าอ้าวคุณไม่ใช้แล้วคุณก็อย่ามา ทำให้คนอื่นเขาขายของไม่ออกสิ มันเนียนมากนะ อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะ เป็นโปรแกรมวิดีโอเฉยๆ ไม่ได้ใช้แอปเลยทั้งสิ้น และต่อจากนี้ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าหาซื้อเองได้นะ มันอ่านว่าอะไรนะหมวยจ๋า ซานโดริใช่ไหม ของพัดใช้เบอร์2 เพราะว่าสีมันค่อนข้างคล้ำ เดี๋ยวพัดเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดให้ดู วันนี้ผมทุเรศไหม ผมทรงมูด นี่ ใครสนใจหาซื้อได้ คือมันพอมันตบแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะ มันแบบ สุดๆอ่ะ คือพัดตบหนานะ เพราะพัดเป็นคนที่แบบ ตอนนี้หน้ามันค่อนข้างจะ เขาเรียกไงอ่ะ เป็นผื่นไง ยิ่งเป็นผื่นยังยิ่งแต่งหน้าอยู่เนาะ มันเป็นผื่น พัดก็เลย ตบให้มันแบบค่อนข้างหนา ดูดิ ขาวกว่ามือแล้วตอนเนี้ย โอเค ถ้าใครสนใจนะ ติดต่อได้ ไปแล้ว บ๊ายบาย